โอ้ยทำบุญทำทานแล้วเป็นยังจึงเป็นแนวนี้มีแต่เคราะห์แต่กรรมแต่เวรนั่นแสดงว่าเรามีบุญที่จะใช้หนี้บาปกรรมนั้นเขาเข้ามาทวงเอา ให้เขาไปเถอะให้เขาไป ส่วนที่เรายังไม่ตายนั้นก็คือส่วนที่มันเหลือ แล้วก็ทำคุณงามความดีกันต่อไป หลังจากนั้นอาตมาก็อยากบวชมากๆไปเห็นวัดหนองป่าพง ไปเห็นสวนโมก ป่าไม้ร่มรื่น แล้วก็มีน้ำไหลมาจากเขานางเอ เขานางเอจะนอนอยู่ทางเบื้องทิศตะวันตกและจะมีคลองเล็กๆไหล มา ไหลมาไม่ขาดจากเทือกเขานางเอแล้วก็ลงสู่บ่อน้ำร้อน ลงไปสู่ทะเล สวนโมกนั้นป่าไม้ใหญ่ร่มรื่นพระสงฆ์องค์เจ้าอยู่ปฏิบัติธรรมมีหมู่วิหกนกกาสัตว์ป่า อาตมาเห็นแล้วนึก บอกภาษาบ้านเฮาว่าอ่อนซ่อนเด้ เฮ็ดจังไดน้อบ้านเฮาสิมีวัดจังซี่น้อ เกิดวัดในอุดมคติขึ้นมาอยากมี มาเห็นวัดหนองป่าพง ป่าไม้ร่มรื่นกระรอกกระแตพระสงฆ์องค์เจ้าประพฤติปฏิบัติธรรมสงบเสงี่ยม ความศรัทธาในศาสนามากขึ้นแล้วอยากจะมีวัดชนิดนี้ ต่อมาอาตมาก็ยังบวชไม่ได้เราไปอยู่ต่างประเทศอีกหกปี ในเวลาหกปีนี้เวลาใดว่างเวเคชั่น อาตมาไม่กลับบ้านก็จะมาแช่อยู่อินเดีย มาเที่ยวอยู่อินเดียเที่ยวไปจากเหนือจดใต้ไปกราบไปไหว้ไปศึกษาที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน แล้วเกิดความสังเวชอันหนึ่ง ไปไหว้พุทธคยาที่ ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าไปสถานที่ต่างๆ ไปเห็นพระ ไม่มีใครกราบใครไหว้เดินไปตามทางชาวบ้านเฮหน้าภูตาการีภูตาการี ทำให้คิดว่าโอ้ ที่เกิดของพระพุทธเจ้าแท้ๆศาสนาพุทธไม่มีใครเคารพไม่มีใครนับถือ แล้วมาคิดต่อไปว่าประเทศไทยเราต่อไปนี้ อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ ถ้ายังไงเสียนี่เราน่าจะรีบบวช กลัวว่าวันหนึ่งประเทศไทยเนี่ยคนจะ นับถือศาสนาน้อยลง ยิ่งได้ข่าวเวลาใดพระสงฆ์องค์เจ้าทำอะไรไม่ดี อาตมาอ่านพระไตรปิฎกมากตั้งแต่เป็นโยม รู้จักข้อวัดปฏิบัติของพระมาก พอเห็นพระตามบ้าน ไม่มีพระในอุดมคติตามพระไตรปิฎกก็มีใจไม่สบาย เศร้าหมองว่าทำไมท่านไม่ทำอย่างนั้นทำไมท่านไม่ประพฤติอย่างนี้ แล้วก็คิดไปไกลเองว่าต่อไปนี้ประชาชนอาจจะไม่เลื่อมใส เมื่อพระสงฆ์องค์เจ้าไม่ประพฤติในธรรมวินัยแสวงหา เหมือนชาวบ้านต่อไปชาวบ้านจะไม่เลื่อมใสคนทำบุญคนตักบาตรจะน้อยลงน้อยลง แล้วเวลานั้นจะ เรามาบวช เราจะไม่มีเวลาปฏิบัติธรรม ไปเห็นพระเมืองจีนต้องทำไร่ทำนากินเอง เมืองไทยนี่ดีแท้ๆคนเคารพคนกราบคนไหว้ยกใส่เกล้าเท้าใส่หัว พระสงฆ์องค์เจ้าไม่ขาดแคลนน่าจะรีบบวชน่าจะได้ประพฤติปฏิบัติธรรม นำพาศาสนาของเราให้เจริญรุ่งเรืองชั่วอายุของเรา อาตมาคิดอย่างนี้มานานคิดไปคิดมา บางวันคิดไปนอนนี่ฝัน ฝันว่าตนเองนี่เป็นพระ คุมผ่าบิณฑบาตบ่ทันมุงทาเน่ทาเน่ นั่งอยู่ในเครื่องบินฝันว่าบวชอยู่บนเครื่องบิน นี่นี่คือความอยากบวช หลังจากนั้นอาตมา มีวันหนึ่งฝันแปลกมากจะเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังก่อนที่จะมาบวชหนึ่งปี